Consumer PLC, which owns the franchise in Thailand, is seeking approval from its board of directors to close all 26 branches of the fast food chain. A&W has been suffering losses from the many lockdowns and changing consumer behavior. And most A&W branches are inside shopping malls, which were closed for long periods due to the COVID-19 lockdowns. Meanwhile, another source indicated that the three big food chains are in talks with Global Consumer about the purchase of the A&W franchise, a deal that may be worth around 500 million baht
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
and could possibly be closed within this month.
กันดั้ม สวัสดีก่อนเร็ว <laughs> กันดั้มสวัสดี ก่อนเร็ว
According to the Global Consumer's annual report, A&W outlets in Thailand suffered losses of more than 70 million baht since
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขับรถกลับบ้านครับ
2020.
สวัสดีครับ กินข้าวกันยังครับ แชร์ให้หน่อยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ถามว่ามีรีวิวกันดั้มอยู่ไหม ก็ดูในช่องดิครับผม ไม่น่าถามเลยครับ <laughs> ก็มีอยู่เรื่อยๆครับ มีทุกวันน่ะ มีวีล็อกมั่งมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาคุยกันเล่นๆนิดหน่อยครับผม ขับรถกลับบ้าน นะ วันนี้ เลื่อยเปื่อยนะครับ ใครไปดูแบทแมนยัง เล่าให้ฟังหน่อย ใครไปดูแบทแมนยังครับผม อ๋อกินข้าวครับผม ใครไปดูแบทแมนยัง เป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย เฮียยังไม่ได้ดูเลยนะ FC จากสปป.ลาว สวัสดีครับ สบายดี มาวิกอยู่บ้านครับ อยู่แต่กันดั้ม อยู่แต่กันดั้ม ดูกันดั้มมันซนมากเลย เห็นไหม กันดั้มซนมากเลย <laughs> สวัสดีครับ อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพครับ ผมใช่ไหมผมอยู่กรุงเทพ สวัสดีทุกคนนะครับ เรื่อยเปื่อยนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกัน ขับรถ ไปเรื่อยเปื่อย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กันดั้ม อ๋อ อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมอากาศดีไหมอากาศดีไหมอยู่เชียงใหม่ สวัสดีทุกคนนะครับผม เดือนนี้มีกันดั้มออกไหมเงียบไหมเงียบไหมมีกันดั้มออกใหม่บ้างไหม ไม่มีเลยนะ ไม่เห็นเลย ดูกันดั้มนอน เออ มันมีข่าวอะไรนะ กันดั้มทำเมตาเวิร์สแล้วใช่ไหม ที่แบบว่าเราสามารถที่จะเข้าไปในโลกของ GUNPLA ได้นะฮะทุกคนเห็นยังไง เพราะว่าในอนาคตมันก็คงต้องมีทุกอย่างอะนะ แต่คือว่าเหมือนกับเขาต้องเริ่มทำแล้วล่ะ อย่างพวก ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลกจำลองอะตอนนี้ ทางบันไดก็น่าจะเริ่มทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับโลกเสมือนจริงโลกจำลองเงี้ยตอนนี้เราก็สามารถที่เหมือนจะไปเที่ยวได้เราไม่ต้องแบบเดินทางอะไรเงี้ยคือมันเป็นโลกใบใหม่สำหรับเราทุกคนแล้ว นะฮะ เดือนนี้มีตัวเก่า Reproduct ใช่ไหมฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ดูไปด้วยชิ้นงานกันพาไปด้วย ทำกันพาตัวไหนมาคุยกันได้นะครับ ประกอบตัวไหนอยู่นะฮะ โลก Metaverse นี่คือแบบ คือผู้ผลิตหรือแบรนด์ดังๆหรืออะไรที่เป็นชั้นนำ ของโลกก็ เริ่มสร้าง โลกของตัวเองขึ้นมาเพราะว่าบางทีมันก็เหมือนกับเหมือนเราอยากไปดิสนีย์แลนด์ อันนี้คือในความของผมเข้าใจเหมือนเราว่าอยากจะไปท่องโลก ของ GUNPLA มันก็จะมี GUNPLA ไปเหมือนเป็นเหมือนเราเป็นโลกสวนสนุกของ GUNPLA อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใส่แว่นและอยู่บ้านหรือว่าจะเข้าไป ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโลกยุคใหม่จริงๆนะรายละเอียดเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้นะฮะว่า มันมีอะไรบ้างแล้วก็ทำข่าวมาให้ทุกคนได้ดูว่าเอ้ย Metaverse มันเป็นยังไงแล้ว Metaverse ของบันไดเนี่ยที่เป็นโลกของ GUNPLA เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะ ฮะ พอดีว่าผมลืมเอาที่ จับมือถือมานะก็ถือไว้อย่างนี้นะ สวัสดีทุกคนนะครับผมกินข้าวกินปลายังเอ่ยนะช่วงนี้ก็ ผม มีทำคลิปหลายอย่างเลยแต่คือว่า ช่วงนี้นอนไวนะพักผ่อนน้อยแต่คือว่าอยากจะนอนให้มันไวก็ กลัวว่าจะไม่สบายกลัวภูมิจะตกอะไรเงี้ยก็ตีหนึ่งก็นอนแล้วปกติก็ตีสามตีสี่คือทำคลิปไว้หลายตัวแต่คือว่ายังตัดไม่เสร็จเลยแล้วก็ทิ้งดองไว้ก็ต้องขอโทษด้วยพยายามลงคลิป vlog ไปเยอะนิดนึงนะฮะแต่ก็พยายามตัดตัดตัดก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะลงรีวิวสัก2ตัวแล้วก็มีกันดั้มตัวใหม่ที่ซื้อมาแล้วก็ไม่รีวิวนะ แนะนำกันมาได้นะครับตัวไหนแล้วก็ซีรีส์ยูนิคอนเนี่ย ที่ซื้อที่เก็บเนี่ยพยายามจะซื้อ ให้มันเยอะขึ้นแต่คือว่าไปหาไงมันหาไม่ได้แล้วก็มีสั่งไว้แล้วหลายตัวแต่เพราะว่าซีรีส์ยูนิคอนนี่คือแบบมีแบบหลายสิบตัวมากนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับแชร์ให้เฮียด้วยนะจ๊ะสวัสดี บอสใช่ไหมครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมก็ขับรถกลับบ้านเรื่อยเปื่อยนะครับผมนะฮะกลับมากับกันดั้มนอนแล้วนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้กลับบ้านไวนิดนึงคอสโบนเหมือนผมเคยรีวิวไปแล้วแต่คือว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวที่อยากให้รีวิวหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ ประมาณหนึ่งลองไปหาดูนะฮะ อะไรประมาณนี้เห็นบอกว่าเดือนนี้มี เขาเรียกว่าอะไรนะมีแต่กันดั้มที่ออกมาเป็นตัว reproduct ใช่ไหม ตัวใหม่ๆไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะเฮียใช้อะไร ขัดก็คือจริงๆแล้วปกติถ้าเกิดตัดเส้นต่อดิบตัดเส้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้อะไรครับผมก็เก็บรอยเกรดให้ดีๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทำสีก็ใช้ สีรองพื้นก่อนพ่นสีจริงนะครับผมควรจะเพราะมันจะเนียนขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม มีเดือนนี้ใครเข้ามาในวงการทา เขาเรียกว่าอะไรพ่นสีบ้างไหม มีใครเริ่มแบบพ่นสีบ้างสวัสดีครับกิติ ใช่ไหมสันติผมอ่านไม่ค่อยไม่เพราะไปขับรถอยู่นะขออภัยนะ มีใคร เริ่มเข้ามาในวงการ airbrush บ้างไหมฮะหรือว่าทำสีเนี่ย หรือว่าอยากตอนนี้คือผมกำลังไล่เก็บข้อมูลเรื่องของการทำสี cel shading ก็คือสี 2D อ่ะนะฮะสีเหมือนในอนิเมะเนี่ยก็พยายามทำอยู่นะ คิดยังไงกับ MGEX Strike Freedom คือ MGEX เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีสำหรับ มันมีเป็นของ Unicorn Gundam มา แต่คือว่าผมบอกเลยว่าผม ถ้าให้ผมเสียตังค์กับมันนะ 7-8 พัน กับ MGEX Unicorn ทั้งๆที่ผมเป็นคนชอบม้านะ ผมไม่เอาเลย ผมรู้สึกว่ามันโคตรแพงตัวเล็กนิดเดียวมีไฟ แต่คือแบบผมไปซื้อยูนิคอร์นตัวใหญ่และซื้อไฟจีนมาผมแบบผม happy กว่า แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่จะออกมาใหม่เนี่ย Strike Freedom เนี่ย ผมต้องรอดู เพราะว่าหนึ่งเนี่ยสีทองออกมาสวยมามาก แล้วก็ ผมคิดว่าตัวนี้ต้องดูราคา ถ้าเกิดสมมุติว่ามันอยู่ที่ประมาณราคาเดิมนะ ประมาณ 7-8 พัน ผมว่า เอาได้ นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดู ว่า รีวิวดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผม ถึงตอนนั้นน่ะจะบอกได้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดตอนเนี้ยจะให้บอกว่า MGEX Unicorn Gundam เนี่ย ผมในมุมของผมผมไม่คุ้ม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมบอกว่ามันไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มอ่ะ ผมไม่ซื้ออ่ะ อะไรประมาณเนี้ย ผมเป็นคนยิงแล้วผมเป็นคนที่ซื้อของ ไม่คิดนะ แต่คือว่า ผมคิดว่า MGEX Unicorn Gundam ไม่คุ้มนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นสไตล์เนี่ยต้องรอดูแต่คือว่าด้วยตัวหุ่นมันแล้วเนี่ย ก็สวยดี น่าซื้อ แต่ถ้าเกิดราคากับสิ่งที่ออกโฆษณามาเนี่ย ต้องดูสีทองจากงานจริง แล้วก็ดูวัสดุจากงานจริง แล้วก็ดูว่า ไฟเนี่ยมันเยอะเหมือนยูนิคอร์นไหม ถ้าเกิดไฟยิ่งน้อยกว่ายูนิคอร์นน่ะ แล้วคือด้วยส่วนตัวของมันน่ะไม่รู้ว่าตรงขาหรือตรงอะไรเงี้ยมันมีไหมอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ก็ต้องลองดูนะฮะก็ประมาณนี้แหละครับผมนะฮะ ขับรถวนอยู่ <laughs> นะฮะ ตอนนี้เก็บรายละเอียดและพ่นเคลียร์ครับอ๋อ เฮียครับต่อ GUNPLA ยังไงให้ดูดี ก็จริงๆแล้วก็เก็บเรื่องรายละเอียดเรื่องรอยเกตอะไรเงี้ยให้ดีนะครับ ในเรื่องของ หลายๆอย่างนะครับผมนะ สวัสดีที่เข้ามาดูนะครับผมเผอิญว่าผมเลี้ยวมาผิดนะครับเลี้ยวมาผิดนะเดี๋ยวต้องวนเข้าไปลาดพร้าวใหม่นะโอเคนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผมเข้ามาคุยกันเล็กๆน้อยๆขับรถเพลินจนเลี้ยวมาผิดเลย เลยมาถึง ออกมายังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคไม่มีอะไรมากขออนุญาตขับรถก่อนละกันนะฮะมาคุยกันเล่นๆจนกันดั้มหลับไปแล้วนะดูดิดูกันดั้มหลับ <laughs> สวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมเข้ามาคุยกันเล่นๆเล็กๆน้อยๆ Perfect Grade น่าเก็บสุดยังไงก็คุ้มใช่ครับผมเฮียครับจะเล่น ซิก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับนะฮะ อ่ะ เฮีย จะซื้อ MG โอ้อ่านไม่ทันขออภัย เฮียเห็น HIRM เอาจริงๆนะผมว่ามันสวยนะ ฮะแต่คือว่าน่าซื้อมันแล้วแต่คนชอบมันแล้วแต่คนชอบนะ มันแล้วแต่คนชอบ <laughs> ม้าฟ้า HG คุ้มครับผมซื้อไปเถอะครับผมอยากได้ซื้อเลยครับ นะ ก็ไปหารีวิวดูก่อนก็ได้นะครับผม นะ อะไรประมาณนี้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมเติมน้ำมันก่อนเข้าบ้านนะครับพรุ่งนี้ขึ้นโอ้ ใช่ นะฮะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเป็น FC เฮียขอบคุณครับสันติครับผมโอเควันนี้ไม่มีอะไรครับคุยกันเล่นๆพรุ่งนี้ลงคลิปปกติวันนี้ก็มาไลฟ์พูดคุยเรื่อยเปื่อย ไม่มีสาระเลยนะ สวัสดีครับขับรถปลอดภัยครับใช่เดี๋ยวต้องขับรถติดตามเฮียขอบคุณครับมิสเตอร์ทีมครับผมสวัสดีนะครับ ต่อไปเฮียจะทำเสื้อแล้วนะครับผมนี่ทำเป็น prototype ขายนะครับผม ใครอยากได้นะรอติดตามนะครับผมมีทั้งแจกด้วยแล้วก็ขายด้วยนะครับผมแต่คือว่าจะทำออกมาในลักษณะคือที่ทำอันนี้เป็นลองดู จะทำออกมาคือในลักษณะที่ ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้อง เลยนะจ๊ะรอดู MG ตัวต่อไปครับผมนะ คือจะทำ แบรนด์ นะผมเอาไซส์ใหญ่สุดครับโอ้ได้เลยนะคือจะทำออกมาทั้งเป็นมีหลายๆแบบเลยหลายๆแบบคือมันจะเป็นสไตล์ในสิ่งที่เราชอบนะฮะแต่คือว่าถึงตอนนั้นน่ะเดี๋ยวจะ มาอัปเดตลายมันมีทั้งสีขาวและสีดำนะส่วนใหญ่จะเป็น2สีนี้นะครับผมนะฮะแต่คือว่าจะทำเป็นลายพรีเมียมหน่อยนะครับผมคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์กับกันดั้มแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ทำออกมาในคือเฮียคิดว่าเลือกเยอะ แล้วก็แกะรายละเอียดด้วยนะครับถ้ามีน้องสุนัขอีกตัวหนึ่งจะต้องชื่อว่าซากุไหม <laughs> ต้องรอดู นะฮะโอเควันนี้เดี๋ยวคดีผมขับรถหลงแล้วก็เดี๋ยวอันตรายนะฮะเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผม MG Rick Dome มาวันศุกร์นี้ครับจัดเลยครับผมโอเคตามนั้นนะฮะ Rick Dome ผม มันมาต่อกันนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูเฮียจะเปิดตัว streetwear เสื้อผ้า นะฮะ ให้สำหรับคนที่ชอบแล้วก็จับจองกันได้ครับเอาเป็นว่าคือ เนี่ยคือเฮียก็ชอบอะแต่คือว่าไม่ได้อาจจะเป็นไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผมแต่คือว่าเป็นจะเป็นที่แบบ ไม่ได้ติดนะMG เวอร์กา Full Armor กันดั้มกับไซโคซากุตัวไหนอยาก ผมชอบ ซากุมากกว่าเฮียรีวิว MG กันดั้ม MK5 ไหมครับลองดูแล้วผมไม่แน่ใจนะฮะโอเควันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวไฟเขียวแล้วนะฮะเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้มีคลิปอะไรก็ยังไม่รู้เลยแต่อาจจะคิดว่าอาจจะ มาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็มีตัว สไตล์ เรซินงานเรซินมาให้ดูนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับผมไปเลยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ก็จะดูแลช่วยเหลือ ตามมาตรการนะครับแล้วก็กรอบของงบประมาณที่มีอยู่นั่นเอง